สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ผม KAPO Channel ซึ่งวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ปืนเดียวทั้งเกมนะครับซึ่งมาดูว่าคลิปนี้จะได้เป็นปืนอะไร จะได้ที่1ไหมก็ต้องรอลุ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วไปรอรับชมกันได้เลยครับว่าเราจะได้เป็นปืนอะไรนะครับ ไปดูในคลิปกันเลย let's go โอเคนะครับ ตอนนี้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มา เฮ้ยไม่ได้เคยเล่นแรงใหญ่เลยเนี่ย ไม่เคยเล่นแรงใหญ่ ไม่เคยเล่นแมปใหญ่ในคอมเลยเนี่ย ปืนพาราฟอร์ AN94 เอาไปแล้วนะ ได้ AN ถือว่าไม่นับครับ เอามาทางนี้ไม่มีปืน อ่ะ เฮ้ย XM8 ก็เอาไปแล้ว นี่ไง เจอละ ปืน พลาสมา โอ้ย พลาสมาทั้งเกมอีกละ ชิวๆโคโนเว้ย มา โอ้ย แล้วเราทิ้งพลาสมาไปเพื่ออะไรเนี่ย ผมเริ่มเบลอแล้วช่วงนี้ เบลอ มา ได้พลาสมาแล้วเว้ย ต่อจากนั้นนะครับ เราจะวิ่งหาคนนะ ขอเหยียบเหรียญก่อน เฮ้ย เสียงอะไรวะชิปปิดไมค์ไปเลยก็ได้นะ ไมค์กากอะ ไม่ไหวจริง เว้ยมีตัว แดง มาเด้ มาเด้ ล่วงไปหนึ่งคีหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ไม่ค่อยมีของอะไรเลย เดี๋ยวเราขับรถหาคนดีกว่านะ น่าจะชิลกว่า basic basic เฮ้ย ใส่เกงปีกนกด้วย เอ๊ะแล้วมันลงรถยังไงอะโหลืมปรับปุ่มลงรถมาใหม่ มา แดงหนึ่ง มาดิ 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 เก็บหมดอะ สองหัวเบาๆ สามหัว สี่หัว โอ้ย basic basic อันนั้นน้องๆ อุ้ย อุ้ย มันวิ่งหนีไปก่อน ไม่ทันว่ะ ไม่ทันว่ะ โอ้ มาลัดคิวผม อ๋อ ไม่ได้ลัด ถือว่ายังเป็นคนดีมีวินัย ล่วง ลาคิวลาคิวสวย6 element 7 element ไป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 ตามตาม8 element มา ตามตาม ตามดิอย่างเงี้ยรออะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ตาย มันโปรอะมันโปรมันโปร เฮ้ยไม่ตาย เรียบร้อยล่วง ใครว่าไม่ตายครับน้องๆ basic basic ครับ โหตั้งไอ้บอลเล่นได้เลยไอ้บอลแม่งเยอะจัดเลยเนี่ย ไอ้บอลในศพเนี่ยโคตรเยอะ เดี๋ยวเราแลกโอ้ยตกใจหมดเลย หลังๆปืนมันเริ่มดีดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะซื้อแลกวงคิวขอ3หมวก3อะไรที่เป็นของจำเป็นสำหรับเราเราจะแลกมาครับประตูวาร์ปมาวาร์ปเล่นนะ มา วาร์ปเล่นแล้ว อุ้ยตัวนี้มีเหรียญอีก นี่มีเหรียญอีก500สวยงาม ไหนครับไหนครับอุ้ยนี่มาแล้ว เจ็บเจ็บ เจ็บดาวมาเด้มาเด้มาเด้ เรียบร้อย11 elim โคตรจะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบจัดหวานเจี๊ยบจัด เขาก็มี secret ให้เล่นเอ้ย แดงหนึ่ง หมด อุ้ยแดนมาแล้วแดนมาแล้วช่วยเพื่อนแล้วเจ็บ13 elim มา อยากเจอจริงๆเลยพวกเตี้ยวเรื่องเนี่ย มา มาเด โอ้ยเจ็บ มาเด มาเด มาเดเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ มาดิมาดิหูยเจ็บจัดเลย เรียบร้อยครับโดนจ่อยวอ โอ้ยโคตรจะเบสิกอะ หนีผมไม่พ้นหรอกนะเพราะว่าผมแม่งยิงคมจัดเลย ราชา ขอ หมดตี้เอายัง โอ้ยน้อง ราชาต้องขึ้นมาอยู่บนนี้นะครับน้อง ขึ้นไงวะ มันกดยังไงอะ นี่ราชาต้องขึ้นมาอยู่บนนี้ครับ ไหนวะ
ทำไมพี่ไม่มาใช้ของ
ว้าโดนล้าได้ไก่ โอเคนะครับตอนนี้พาร์ทมาก็จัดไปประมาณกี่คิวไม่รู้ ขอดูนะ16 คิว 4,845 damage โคตรสุดสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับ